มะว่วงเปิดค่มงดงามศักดิ์สิทธิ์พิศวงลี้ลับและสุดทึ่งพร้อมกับปัญภัยไปยินเดนในตำนานหนะเทือกเขาภูหลังกาดินเดธนทมนาคาองค์พญานาคและดวงตาสวรรค์แห่งจักรวาลกับหลายกาดอกหญ้าพามง ชิมแล้วเนาะฮอทั้งึ้นพลังกาหลปาปโทวสูงขนาดเลยวันนี้ก็เด็ดออกเนาะเด็ดออกแต่ว่ารถลดหลายหลายครับดูไหมตอนเ้านี่ยนาเตงเต็ดโมูเหมือนยันโดนปากกระหลายละ ิ้มเนาะสมดอ้ยเลยิ้มตอนนี้พวกเขาว่ากันยิ้มเนาะตอนนี้แบบถูกงามถูกมงามถ้าเพิ่งจัดสภาพลงมาเด้อสบายดีท่านผู้ชมที่ขลอแเราจะสบายดีสะดอกหญ่าผู้ใดใจว่าฐานเคยเดินทางไปทำนาคาผานาคีและเลยยังถ้าว่ายังจงตั้งใจเบิ่งคลิปวิดีโอนี้และก่อนอื่น กุณานะกดซองยูทูบดอกยยาสติโอกดติดตามสับสครายพบภาพาสคลิปวิดีโอใหม่ที่จะทยอยมาเสิร์ฟบำบบริการให้ทุกท่านได้อิ่มอกอิ่มใจและก็เมืนี้เราจะนำพาทุกท่านไปที่ทำนาคาซึ่งทำนาคานี้ที่เป็นทกดิ์สิทธิ์มีความพิศจรรยร์และเสือกันว่าเป็นตำนานที่เล่าขานถึงพญานาคทึกทราบณภูลังกาซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบึงคงหลงจังหวัดบึงกาฬ อยู่ในเทือกเขาอุทยานแห่งชาติภู้ลังกาซึ่งการเดินทางคร uh er. ั้งนี้เมนหอใช้เวลาประมาณ4หรั่วโมงซึ่งขุมสูงภูลังกาตกอยู่ที่1,400เมตรเมื่อกล่าวถ so er ึงประวัติตำนานทึงก็เป็นมาของภูหลังกาในนอนเลยว่ามีตำนานสุดลี้ลับที่ท่านอาจจะเคยหูหรือเคยหูมาก่อนปวาจะเป็น ตำนานปูอุรือแห่งบึงคงหลงพญานาคถึกสราบกลายเป็นหินณ่าเทือกเขาพลังกาแห่งนี้จนกลายเป็นที่มาของทํานาขาและพานาคีย้อนสาเหตุนั้นจิงอีให้เวลาเฮายางขึ้นพลังกาจิงมักจะพบเห็นก้อนหินที่มีลักษณะคล้ายกับเกิดกับงูหรือเป็นท่อนหัวขององค์พญานาค ตัวนี้เ่อฮอจุดหอนเทนาแม่นะเป็นมานอกจากตำนานพญานาคทึกทราบกลายเป็นหินนาะธรรมนาคาทึกขบรังกานอกจากนั้นยังมีตำนานหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังกาว่าว่าจะเป็นธน,นุมานมาสตอกยากสารพัดนึกที่พลังกา และตำนานสุดลี้ลับโดงดังต่อมาก็คือตำนานแม่กาเพือบที่ให้กับเนื้อไข่ห่าหน่วยหรือกับเนื้อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกัตกับนี้ห้าพระองค์ฉะนั้นจริงเสือได้ว่าผู้ลังกาแห่งนี้เป็นมีครบมาครมสำคัญและมีสิ่งพระจันทร์ซ่อนอยู่เป็นโลกทิพย์เป็นแดนทิพยที่ทับซ่อนกันบมจะเป็นแดนพญนาคแดนคนทันแดนเล่าบังบดลัแหล เด่นหรือสีสีไผ่เด่นพระอริยเจ้าเด่นผมเด่นเทพดาอะโค้จุดท้ายนะขาโอ้บึงคงงลง ยินนึงกับฮอดแล้วทำนาคาเนาะอ่าตอนนี้กับฮอดทางลงทำนาคาเนาะสมนอดเดนรอควน้อยหนึงกับสิลงแล้ว,ลวนี้ก็บนากาศรอบทำป็นเติม อนี่ในจอชิพฮอตคิวแล้วเนาะเพื่อจะครอบเ็จขอพอน้ำอุ่นยานาลนานาในคนรอคิวเนะเล่นคิวเต็มเลย ก็จะเป็นทรงประตูมือรับแลนอทีต่างๆกันเดี๋ยวเราซิเข้าไปอีกด้านในเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บอยู่เด้อเขาจะถ่ายเขาจถ่ายโอเคปาร์ตมากรับขอพรก็คือพระองค์นะปุ๊กเนี่ยมันเกิดไงทั้งซุ่มเนาะโอ้มาทะลุไปหากันเลยนั่ไบอสดิ ไปปกักไงเนาะแล้วก็ทะลุไปหาโอ้ว้าวเนี่ยเป็นจุดท,ที่แบบอันซีนดีผมเหมือนดเข้ามาในแบบ อีกดีมาหนึงเลยเนะาะท่านผสมทีวกัน,นําำพระทุกทานมามูงมาเบิงความัสจรรย์อยู่ที่ธรรมนาคาเป็นอย่างบดพิธนี่ในอีพีที่สองคงทรรนาคาและพานาคีเขาจะนำพระทุกทานไปเบิงองค์พระธาตุกงลงปูวังพระอรียเจ้าหรือเทพดาประจําภูหลังกา นอกจากนั้นในรัมพาทุกท่านเป็นการบรรณสการเสียนที่สองที่สที่สี่กัดวาเป็นเสียนหรือเป็นหัวขององค์พญานาคอย่าลืมติดตามอีพีหน้าแล้วพบกันในวัยนี้